คุณผู้ชมคะในช่วงเวลานี้ได้เห็นความสำเร็จของมหาเศรษฐีระดับโลกที่ขึ้นไปสู่อวกาศได้สำเร็จนะคะทั้งวิชาร์ดเบรนซันและเจฟ f b เบซอสผู้ก่อตั้ง Amazon ที่ขึ้นไปสู่ขอบอวกาศได้แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปนะคะกว่าที่จะมาถึงจุดนี้ได้จุดเริ่มต้นครั้งแรกในการขึ้นไปสำรวจอวกาศก็มาจากนักบินอวกาศชาวสหรัฐที่ขึ้นไปกับยานอพอลโล11เกิดขึ้นเมื่อ52ปีที่แล้วคะ่ะ ต,ตามรายงานจากคุณชาตรีสุวรรณมาลัยกรค่ะเก้า okay, แรกของมนุษยชาติที่ไปเยือนดวงจันทร์เกิดขึ้นเมื่อ52 <there. S 2> ปีก่อน 12, 11, 10, 9 16กรกฎาคมปี2512องค์การนาซาของสหรัฐส่งยานอพพลโล11โดยจรวด Saturn V ที่ฐานยิงจรวดที่แหลมเคนเนดีรัฐฟลอริดาในภารกิจเพื่อส่งมนุษย์ไปสำรวจดวงจันทร์วันนั้นนักบินอวกาศสหรัฐ3คนนิวอาร์มสตรองไมเคิลคอลลินส์และเอ็ดวินออลดรินร่วมกันสร้างประวัติศา,ศาสตร์หน้าใหม่ การเดินทางใช้เวลา3วันก่อนที่นิวอ์มสตรองจะกลายเป็นมนุษย์คนแรกที่ได้เหยียบลงบนดวงจันทร์เมื่อวันที่20กรกฎาคมปี2512และได้รับการจารึกว่าเป็นวินาทีประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติขณะอยู่บนดวงจันทร์ก่อนที่จะปักธงสหรัฐลงบนพื้นผิวดวงจันทร์อ์มสตรองก็ได้พูดประโยคหนึ่งที่เป็นที่จดจำมาจนถึงทุกวันนี้ ตามมาด้วยเอ็ดวินออลดรินที่ได้ลงไปเหยียบดวงจันทร์ต่อจากอาร์มสตรองทั้งคู่ปฏิบัติภารกิจในการเก็บตัวอย่างดินและหินติดตั้งเครื่องวัดแผ่นดินไหวและลมสุริยะส่วนไมเคิลคอลินส์อยู่บนยาน การปฏิบัติภารกิจบนดวงจันทร์ใช้เวลาประมาณ21ชั่วโมงก่อนที่จะเดินทางกลับสู่โลกเมื่อวันที่24กรกฎาคมปี2512นับเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของสหรัฐ ประธาน,นาธิบดีจอห์นเอฟเคนเนดีรู้ดีว่าการส่งมนุษย์ไปยังดวงจันทร์ถือเป็นความท้าทายอย่างมากและไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่ก็เป็นความตั้งใจของเคนเนดีที่จะทำให้สำเร็จ they because are ความสำเร็จของภารกิจไปเยือนดวงจันทร์ครั้งนั้นกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการแข่งขันเชิงอวกาศและถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของสงครามเย็นระหว่างสหรัฐกับสหภาพโซเวียตในยุคปัจจุบันการแข่งขันในเรื่องอวกาศดูจะเข้มข้นมากขึ้นในเชิงธุรกิจมหาเศรษฐีระดับโลกหลายคนเปิดก้าวใหม่ของการท่องเที่ยวอวกาศ with dream I a ริชาร์ดแบรนซันแห่ง Virgin g นก a c t กติกไปแตกขอบอวกาศเมื่อวันที่11 <c oughs> กรกฎาคมเพียง9วันก่อนที่เจฟเบซอสจะขึ้นไปขอบอวกาศในวันที่20กรกฎาคมซึ่งเบซอสตั้งใจให้ตรงกับ,บวันครบรอบภารกิจไปเยือนดวงจันทร์ของยานอพอลโล11 ขณะที่จีนเดินเครื่องเรื่องอวกาศอย่างจริงจังทั้งเรื่องส่งยานสำรวจไปดาวังคารและการสร้างสถานีอวกาศกว่าครึ่งศตรวตรรษนับจากก้าวแรกที่มนุษย์ไปเยือนดวงจันทร์อวกาศกำลังกลายเป็นพื้นที่ชิงความเป็นผู้นำทางการเมืองและเชิงธุรกิจแต่ในเชิงประสบการณ์ความฝันของคนทั่วไปที่จะไปเยือนอวกาศอาจจะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม ชาตรีสุว,วรรณวไลกรไทย PPS World รรายงาน